อนรับด้วยครับ เราจะเจออาจารย์สามชายมาพูดเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชน เราจะเจอจานิวก็มาพี่น้อง จานิวมาแต่แม่จานิวไม่มาเพราะศาลขอสองอย่างหนึ่งอย่าหลบหนีสองอย่าปั่นป่วน กลัวขึ้นเวทีจะต้องปั่นป่วนเราไม่มาดีกว่าเพื่อความปลอดภัย นะครับเอ่อเราจะได้ฟังเสียงเพราะๆตะกี้มาแล้วนะครับนางเอกของผมพี่กงลี่ และแน่นอนนะครับแฟนผมก็มานะครับฟลุ๊กเดอะสตาร์ พูดแบบนี้ลมน้อยใจหมดเลยนะครับ <laughs> มีคุณป้าบางคนกระซิบบอกผมว่างานช่วยเลิกเร็วๆเพราะผัวให้มาถึงห้าโมง ยินกุ้มใจมากนะคะเออถ้าได้ผัวแบบนี้บอกเลิกเลยค่ะ ประชาธิปไตยต้องมาก่อนผัวค่ะ แต่ถ้าดิฉันได้รมผัวมาก่อนประชาธิปไตยค่ะ บนโลกใบนี้เราก็ต้องเลือกนะฮะ พี่น้องครับผมอยากพูดเรื่องสองเรื่องก่อนโยนไมค์ให้ใครสักคน เมื่อวานนี้พี่แชมป์พี่แชมป์ตรงนี้หนึ่งเก้าแปดสี่ ไปถือป้ายมีข้อความว่าวันนี้จับแม่จ่านิวพรุ่งนี้จับ
แม่ใคร
พรุ่งนี้จับแม่ใคร ขออนุญาตขออนุญาตดึงใหม่นะ พรุ่งนี้จับแม่ใคร
แม่ใคร
สถานีแห่งหนึ่งเอาภาพพี่แชมป์ไปโพสต์สถานีนั้นชื่อเนชั่น ใต้ข้อความมีคอมเมนต์เยอะมากเป็นร้อย หนึ่งในนั้นพิมพ์ตอบกลับบอกว่าไม่ใช่แม่กูแน่นอนเพราะแม่กูไม่สอนให้ทำผิดกฎหมาย วิจักรพานิชบอกว่าคนที่ไม่รู้ทุกข์รู้หนาวกับเรื่องราวของแม่จานิวเป็นคนไม่มีหัวใจ อะไรครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะกำลังอินค่ะพี่อย่าเพิ่งนะ ต้องหน้าตาดีเวลาใครจะมาแย่งไมค์แต่ผมช่วยหน้าตาดี ใครไม่รู้สึกรู้หนาวกับเรื่องราวของแม่จานิวคนนั้นไม่มี
หัวใจ
ใต้คอมเมนต์ใต้ภาพพี่แชมป์พี่แชมป์ถามบอกว่าวันนี้แม่จานิวพรุ่งนี้แม่ใคร คุณพี่คนนั้นพิมพ์บอกว่าไม่ใช่แม่กูเพราะแม่กูไม่สอนให้ทำผิดกฎหมาย ดิฉันขอตอบกลับคนนี้ถ้าป้าคนนั้นได้อ่าน สิ่งที่จานิวทำไม่เรียกว่าการผิดกฎหมาย คนทำผิดกฎหมายไม่ใช่จานิว คนทำผิดกฎหมายคือคนประกาศการรัฐประหารเมื่อวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม แบบนี้เรียกทำผิดกฎหมาย แบบนี้เรียกควรออกไป แบบนี้เรียกควรไม่มีที่ยืน แต่การต่อสู้ของจานิวเป็นการต่อสู้แบบอารยะขัดขืน เป็นการต่อสู้เพื่อสิทธิและเสรีภาพ เราปรบมือดังๆให้ครอบครัวครอบครัวนี้หน่อยได้ไหมครับ ยืนยันตามเดิมนะครับผมยืนยันตามเดิม ในนี้ในนี้ในนี้วันล้อ free day นะฮะทุกคนรู้อยู่แก่ใจนะฮะ ดิฉันชอบเสื้อคุณวิวนะหยุดแช่แข็งประชาธิปไตยนะฮะ ขอบพระคุณมากนะครับตะกี้พี่ก็ถามบอกตกลงใครโทษใครหนักกว่ากันนะผมผมพูดเรื่องพี่แชมป์ต่อนิดนึง แล้วก็มีคนมาจิกกัดใต้คอมเมนต์ภาพพี่แชมป์นะฮะบอกว่าไม่ใช่แม่กูแต่แม่ปูของมึงไง ยันตอบกลับนะฮะยันสู้ทุกวันนี้ไม่สู้เพื่อยิ่งลักษณ์นะฮะ พวกเรานั่งอยู่ที่นี่เราสู้เพื่อการมีนายกรัฐมนตรีจากฝ่ายประชาธิปไตย เราสู้เพื่อการเลือกตั้ง เราสู้เพื่อการมีรัฐธรรมนูญที่ดี ทั้งหมดนี้คือเส้นทางที่เราต่อสู้อยู่ ดิฉันเหลือบไปเห็นอีกคอมเมนต์หนึ่ง ที่ไม่ใช่ใต้ภาพพี่แชมป์ ตอนเขาจับกลุ่มแม่จ่านิว มีเด็กคนหนึ่งจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ท่านเหยียบอยู่ แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ ยินจบมา เด็กคนนั้นพิมพ์ต่อว่าเนี่ย ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีเผด็จการประเทศอื่นน่ะ คนแบบแม่จ่านิวเนี่ยเขาประหารชีวิตไปแล้วนะ โอ้ดิฉันสะอึกเลยค่ะดิฉันสะอึกตกลงเราจบมหาวิทยาลัยเดียวกันไหมฮะ ขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทุกคน ไม่ใช่ญาติเรา ไม่ใช่แม่เรา ไม่ใช่คนที่เรารู้จัก วันหนึ่งเราไม่เดือดร้อนหรอก แต่วันไหนเป็นแม่เขาแต่วันไหนเป็นญาติเขาแต่วันไหนเป็นเพื่อนเขาแต่วันไหนเป็นพี่เขาแต่วันไหนเป็นน้องเขาสักวันหนึ่งเขาจะรู้สึกเจ็บปวด เมื่อวันนั้นฝ่ายประชาธิปไตยจะโอบกอดแขนของเราให้กว้างและต้อนรับเขาเข้าสู่เป็นฝ่ายประชาธิปไตย ปรบมือดังๆให้เขาเขาตาสว่างเร็วๆครับ ให้นกหวีดมันดังเร็วๆให้นกหวีดมันปิดเมือง จะต่อต้านอะไรต่อต้านให้ครบทุกอย่าง นะครับต่อต้านอะไรต่อต้านครบทุกอย่างตะกี้คุณพี่จะพูดอะไรนะคะคุณพี่เชิญน้องให้ครึ่งวีค่ะเชิญค่ะ
คือพอดีมี พอดีผมก็ได้มีโอกาสไปอ่านนะครับที่คนด่าดาดาเนี่ย หลายๆคนก็ด่าแม่ผมซึ่งก็ผมแค่อยากจะบอกว่าแม่ผมเนี่ยเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับผม หรือก็คือเขาอยู่ฝั่งเดียวกับพวกคุณที่ด่าเขานั่นแหละครับ
ขอบคุณมากครับ พี่น้องผมไม่พูดต่อแต่ผมอยากจะให้พวกเราปรบมือให้นานนานๆยาวๆ พี่น้องอยู่ในครอบครัวพี่น้องรู้ดี ถ้าผัวเราเห็นด้วยเราก็ happy เมียเราเห็นด้วยเราก็ happy แต่บางทีผัวไม่ให้มาเราก็เป็นทุกข์ แต่นี่พ่อแม่อาจจะห้ามแต่ลูกกล้าหาญออกมาทุกครั้ง ออกมาทุกครั้งมี prop หมดโดนสลิมถ่ายหมดโดนด่าต่างหาก ขอพูดอีกป้ายหนึ่งได้ไหมฮะ ป้ายหนึ่งเป็นคุณป้าฝ่ายประชาธิปไตยคนหนึ่งนะถือป้ายฟรีแมนพี่แชมป์ใช่ไหมชื่อฟรีแมนคนหนึ่งเอ่อ ฟรีอะไรนะ Free Mom Free Mom ให้แม่ได้มีชีวิตอย่างเสรี คอมเมนต์หกสิบกว่าคอมเมนต์ที่ฉันไล่อ่านคอมเมนต์พูดเรื่องอะไรรู้ไหมฮะป้าคนนี้เห็นอีกแล้วนะรับเงินมากี่บาท